สวัสดีครับวันนี้ท่านอยู่กับร้าน AT เครื่องเสียงนะครับโดยผมช่างเบิร์ด AT วันนี้ผมมาแนะนำซุ้ม JBL นะครับจากร้าน AT เครื่องเสียงนะครับมีสินค้ามากมายหลายรายการนะครับตั้งแต่ตู้คอลัมน์ไปจนถึงตู้บลูทูธนะครับที่สามารถเคลื่อนย้ายแบบสะดวกได้ในงานสังสรรค์ต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมีสินค้าชิ้นไหนบ้างเดี๋ยวมาติดตามชมกัน ตัวแรกนะครับเป็นตู้คอลัมน์นะครับจากแบรนด์ JBL นะครับเป็น Eon MK Mark II นะครับตัวนี้ตู้คอลัมน์ที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดสายให้ดูนะครับนี่ปลั๊กนะถอดปลั๊กอยู่นะครับนี่ถอดปลั๊กแล้ว นะครับเป็นลำโพงขนาด10 นิ้วนะครับ sub bass 10 นิ้ว นะครับคอลัมน์จะเป็นลำโพง2 นิ้ว8 ดอก นะครับเป็น array รูปตัว C นั่นเองนะครับสำหรับมุมกระจายเสียงนะครับผมจะไม่เจาะลึกมากนะครับแต่ว่าเป็น array แบบตัว C นั่นเองนะครับตัวนี้มีแบตในตัวนะครับชาร์จแบตเต็มๆสามารถใช้งานได้ถึง6 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดู processor ด้านหลังกันด้านหลังเครื่องนะครับจะเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลขนาด5 Channel ตัวนี้มีหน้าจอแสดงผลนะครับ display การเล่นต่างๆนะครับไฟ phantom จะมีให้แค่ช่อง 1 กับช่องที่2นะครับส่วนไฟ phantom นะครับต่อมานะครับเอฟเฟกที่มีให้นะครับก็จะมี reverb นะครับมีคอรัสแล้วก็มี echo นะครับส่วน driver rack ที่เขาให้มานะครับเป็นของ DBX นะครับข้อดีของเขาเลยนะครับส่วนเรื่องของเอฟเฟกได้ของ Electrical นะครับตัวนี้ดูหน้าตาเขาซะก่อนนะครับเสียบ USB ได้มีบลูทูธ 5.0 นะครับตัวนี้สามารถเอาไปเล่นดนตรีสดได้เลยนะครับรั้วนอกสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไมค์หรือว่างานเล่นสด folk song ต่างๆนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 19.3 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตู้คอลัมน์นะครับจาก JBL Eon 1 Mark II นะครับตัวนี้เขาบอกกำลังวัตต์นิดหนึ่งนะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 400 วัตต์ RMS นะครับ 1,500 วัตต์ peak นะครับตัวนี้ความดังจะอยู่ที่ถ้าใช้แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 119 เดซิเบลนะครับส่วนถ้าใช้ไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ 123 เดซิเบลนะครับนี่ต่างกันไม่เยอะนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน สวยไหม ด้วยความเป็นบลูทูธ 5.0 นะครับทำให้เสียงเรื่องการรับเสียงมาและแปลงเสียงไม่เพี้ยนนะครับอันนี้ถือว่าสุดยอดมากสำหรับ JBL นะครับราคาก็ถือว่าจับต้องได้นะครับมีแบตในตัวมีบลูทูธ 5.0 มี drive rack ของ DBX นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกของ Electrical นะครับส่วนเรื่องเสียงการกระจายเสียงนะครับเป็น C curve array พูดง่ายๆก็คือเป็น array รูปตัว C นั่นเองนะครับสำหรับตัวคอลัมน์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นรุ่น Eon ตัวนี้ก็ Eon เหมือนกันนะครับ Eon 208P นะครับตัวนี้ที่ใครต้องการเอาไปเล่นในร้านอาหาร นะครับตัวนี้สามารถพับเก็บด้วยกันได้นะครับ นี่อย่างนี้เลย นะครับมันจะล็อกนะครับอันนี้เดี๋ยวขอไม่เก็บให้ดูเลยกัน นะครับ ลำโพงขนาด 8 นิ้วนะครับ208 ก็คือลำโพง 2 ตัวขนาด 8 นิ้วนะครับมีบลูทูธนะครับแล้วก็มีในเรื่องส่วนของภาค pre Input นะครับที่เป็น combo jack มาให้ทั้งหมด 4 Input นะครับ5 6 2 สเตอร์4 mono 2 สเตอร์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีสายมาให้มีไมค์สายจาก AKG นะครับเดี๋ยวเอาดูให้ดูกระเป๋าจะอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้จะมีกระเป๋าแต่ไม่มีแบตนะครับตัวนี้จะไม่มีแบตในตัวนี่นะครับเป็นไมค์สายจาก AKG นะครับแถมให้นะครับ1ชุดแบบนี้เลยเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับอันนี้ให้ความดังอยู่ที่121 dB นะครับเดี๋ยวมาฟังกันเสียงเพราะมากตัวนี้ เดี๋ยวมาลองไมค์ที่เขาแถมให้กันดีไหมว่าเสียงจะไปยังไง ชื่อเช็คเช็คทดสอบ 1 2 3 4 นะครับนี่คือเสียงจากไมค์ AKG ที่เขาแถมมาเลย ชัด เดี๋ยวมาฟังเอฟเฟกต์ของเขากัน เช็คชื่อ เช็คทดสอบ เช็ค ทดสอบ เอฟเฟกต์ก็ กว้างมากนะครับเสียงก็ปรับได้นะครับชอบความกว้างความแคบขนาดไหนนะครับในเรื่องเอฟเฟกต์เสียงทุ้มเสียงแหลมปรับได้นะครับในเรื่องส่วนของ pre ไมค์นะครับ4 Input ที่เป็น combo jack นะครับแล้วก็ให้มา2สเตอร์นะครับสามารถต่อคีย์บอร์ดหรือว่าต่อเสียงดนตรีเข้าได้เลยนะครับ สำหรับตู้ JBL นะครับ Eon 208P ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็คอมเมนต์มานะครับมาดูชุดที่3นะครับเป็นชุดคาราโอเกะนะครับจาก JBL นะครับตัวนี้เป็นเครื่องขยายเป็นรุ่น Beyond 1นะครับพร้อมกับตู้นะครับรุ่น Passion 6 PAK นะครับตัวนี้เป็นชุดคาราโอเกะไม่ว่าจะเอาไปติดในห้องรับแขกไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าไว้ร้องคาราโอเกะในบ้านนะครับในห้องที่เป็นห้อง VIP เลยอะอย่างดีเลยนะครับรับเสียงแบบชัดๆเจนๆอย่างเงี้ยแนะนำเลยนะครับตัวนี้ 10 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น class D 180 วัตต์ 2 Channel นะครับมีบลูทูธนะครับเล่น USB ได้สามารถเอาสาย HDMI มาเสียบได้แล้วก็มีในเรื่องส่วนของ PC นะครับก็คือสามารถเอาเสียงที่เป็น USB มาเสียบเข้าได้เลยนะครับปล่อยผ่าน USB ได้นะครับตัวนี้มีช่องไมค์ให้ 2 ช่องนะครับมีโหมดการปรับเสียงต่างๆนะครับ Echo Relay Reverb ปรับ EQ นะครับได้หมดเลยเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเป็นการปรับเข้าตั้งค่าการทำงานต่างๆนะครับ การเลือกโหมดต่างๆนะครับนี่นะครับสามารถปรับได้เลย นะครับไม่ว่าจะเป็น EQ นะครับ low pass high pass นะครับ Echo Delay Reverb นะครับตัวนี้สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยนะครับมีบลูทูธเหมือนกันนะครับส่วนตู้ลำโพงเป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ ตู้ลำโพง 6 นิ้วนะครับมี tweeter แหลมนะครับฝั่งละตัวนะครับเพื่อการกระจายเสียงแหลมที่ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปติดในผนังนะครับได้เลยนะครับสำหรับตู้ 6 นิ้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาพังเสียงนะครับพังเสียงกัน ตู้ JBL แท้มหาจักรนะครับชุดคาราโอเกะ อ่ะ3 2 action อ่ะในตู้มีไฟบอกเลยนะ มีไฟโลโก้นะครับเวลาเปิดเสียงดังๆไฟโลโก้จะติด อ่ะนะครับสำหรับชุดคาราโอเกะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ power เป็น Beyond 1 นะครับโดยจะเพิ่มเป็น Beyond 2 ก็ได้นะครับตู้เป็น 6 นิ้วนะครับต่อไปนะครับเป็นชุดที่4นะครับเป็นชุดที่ 4 เป็นชุดคาราโอเกะใหญ่จากชุดเมื่อกี้หน่อย นะครับก็คือเป็นลำโพงรุ่น KI 510นะครับมีลำโพง 5 นิ้วนะครับ1ดอก มีลำโพง 10 นิ้ว 1 ดอก แล้วก็มี tweeter เสียงแหลม 1 ดอกนะครับในตู้ตัวนี้ แล้วก็ให้เป็น Power Amp คาราโอเกะนะครับเป็นรุ่น Beyond 3นะครับมีบลูทูธคาราโอเกะเอฟเฟกต์ร้อง Echo เหมือนกันกับตัว Beyond 1นะครับแต่กำลังวัตต์เพิ่มเป็น 360 วัตต์นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลย เดี๋ยวมาฟังเสียง Power Amp คาราโอเกะ Beyond 3 ตู้ KI 510เดี๋ยวฟังเสียงเลยนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของเสียงเบสนะครับที่หนักแน่นขึ้นมานะครับจากชุดเมื่อกี้นี้นะครับติดในเพดานได้ติดในผนังได้นะครับกำลังวัตต์360 วัตต์เป็น class D นะครับลำโพง 5 นิ้ว 1 ดอก 10 นิ้ว 1 ดอก tweeter แหลม 1 ดอกนะครับสำหรับชุดนี้ใครสนใจก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับชมชุดต่อไปมาในโซนปาร์ตี้กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Party Box on the go นะครับน้ำหนักก็เบานะตัวนี้มีสายสะพายให้นะครับชาร์จแบตได้นะครับเก็บแบตได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยนะครับถ้าเปิดดังมากๆนะครับมีไมค์ให้ 2 ตัวนะตัวนี้นะครับในกล่องมีไมค์ให้ 2 ตัวนะครับเป็นลำโพงขนาดประมาณ 6 นิ้ว sub 6 นิ้วพร้อมกับ tweeter เสียงแหลมนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักเบามีสายสะพายเสียบกีตาร์ได้ตรงนี้มาดูใกล้ๆนี่นะครับสายเสียบกีตาร์ได้นะครับเสียบไมค์สายเพิ่มได้นะครับมีสวิตช์ boost เบสขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องไฟก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับหรือจะปิดไปเลยนะครับมีช่องวาง iPad หรือว่าวางโทรศัพท์แบบนี้เลยนะครับวางได้ นะครับส่วน volume ตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องส่วนของ volume pre ชุดไมค์ลอยนะครับสามารถปรับได้เลยนะครับไมค์ลอยมีให้2ตัวนะจ๊ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับตู้ JBL นะครับ Party Box on the go นะครับในเรื่องส่วนของเสียงและก็รูปลักษณ์หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ นะครับเร่งเสียงลดเสียงได้เสียบไมค์เพิ่มได้เสียบกีตาร์เล่นดนตรีโฟกซองได้ นะครับด้านหลังมีช่องเสียบ USB นะครับพร้อมกับที่ชาร์จแบตนะครับด้านหลัง นี่ ตัวนี้เป็นหนังนะครับหนังนุ่มๆนะครับตัวนี้นะครับ JBL Party Box on the go มาดูชุดสุดท้ายนะครับเป็น Party Box นะครับผมจะเอาตัวเดียวมารีวิวนะครับคือ Party Box 1000นะครับมันจะมีตัวหนึ่งคือ Party Box 710นะครับตัวนี้800วัตต์แต่ว่าจะตัวใหญ่มาเลยนะครับ Party Box 1000นะครับ1,100 วัตต์นะครับมีบลูทูธแล้วก็มีลูกเล่นไม่รู้ว่าจะเป็นโหมด DJ นะครับการบันทึกโหมด DJ นะครับเล่นร่วมนะครับต่างๆนะครับมาตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับลำโพงซับวูเฟอร์นะครับตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับมีลำโพงซับวูเฟอร์อยู่ข้างล่างนะครับพร้อมกับลำโพงเสียงกลางแหลม2ตัวเสียงแหลม1ตัวนะครับ sub 12 นิ้ว1ตัวนะครับอยู่ข้างล่างนะครับใครที่เป็นสายปาร์ตี้นะครับต้องการลำโพงที่ไม่ใหญ่มากและให้เสียงดังแนะนำ JBL Party Box 1000เลยนะครับตัวนี้มีล้อลากให้ด้วยนะเอาไปทำเป็นลำโพงอเนกประสงค์ได้นะใครสนใจนะครับตั้งได้นอนได้หรือว่ารถเก๋งที่ไม่อยากติดเครื่องเสียงนะเอาตัวนี้นะครับไปนอนใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันมาฟังเสียงเขากันนะครับตัวนี้ <laughs> มีลูกเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเอาเสียงขึ้นก่อน โอ้โหดังเกิน ไฟนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับหรือว่าจะปิดก็ได้ นะครับ ส่วนเรื่องโหมดดีเจนะครับกดเปลี่ยนได้ นะครับเปลี่ยนได้ เสียงดังมากนะตัวนี้เสียงดังมากนะครับ ตัวนี้มีเอ็กโคให้นะครับสำหรับใครที่เอาไปร้องเพลงคาราโอเกะ นะครับ ตัวนี้สามารถบันทึกไว้ได้ด้วยนะ แล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับ เห็นไหม นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็เอามาแจมได้นะครับ เห็นไหมสามารถกดแจมได้เลยนะครับ ตัวนี้ มีสวิตช์ boost bass ด้วยนะเดี๋ยวลองกดให้ดู เนี่ยเปิดแล้วนะครับ นะครับไฟเป็น RGB สวยๆเลยกลับมาดูด้านบนหน่อยนะครับด้านบน <laughs> ตกใจ <laughs> ด้านบนนะครับมีตัวเลือกโหมดนะครับว่าจะใช้อยู่อะไรนะครับมีบลูทูธ USB นะครับ AUX หรือเป็น Line In นะครับ Line In จะอยู่ด้านหลังนี่นะครับเป็น Line In นะครับเปิด Line In ได้นะครับเสียบไมค์นะครับเสียบกีตาร์นะครับเสียบ Line In Line Out นะครับสามารถต่อพ่วงไปกับชุดอื่นได้นะครับถ้ามี2ชุด3ชุดสามารถพ่วงกันได้เลยนะครับสำหรับ JBL Party Box 1000นะจ๊ะ Let's go. <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับซุ้ม JBL ของทางร้าน AT เครื่องเสียงนะครับสินค้าก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ขายออกไปส่วนเยอะแล้วนะเหมือนตู้ตัว JBL ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นสินค้าที่ขายออกเร็วมากนะครับเพราะลูกค้ามาถามเยอะนะครับถ้าใครสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับหรือว่าอยากให้ผมพาไปชมนะครับหรือว่าไปรีวิวสินค้าต่างๆภายในร้านนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือถ้าสนใจสินค้าเป็นชุด JBL นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook AT เครื่องเสียงนครพนมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับร้าน AT ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ